กูไปทำเพี้ยอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นกูแค่พูดเล่นว่ากูอยากได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงินโอ้ยลูกเอ้ครับผมอันนี้เขาเรียกว่ามาไลยเหรอกูขอโทษบางทีก็จะไปท้าคนจริง ฉันเขาตัดต่อรูกัวมาใส่หัวกูานึกงอานยาเลยอย่าทำรอไม่เล้ยวไม่ี้อ้โอะนม่ใช่ฮาฮ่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 าน่น่าฮ่าฮ่าอ่าฮ่าฮ่าฮ่หฮ่าั่น้าฮ่าาฮ่า่่่่าา ลูกมาทองดำมึงอยู่ตรงนี้โอ้โห,โหตำรวจครับจับกูเถอะครับมาลูกทองดำกูจะพามึงมาแดกกัญชาชิดมานบ้านพ่อมึงสิกูดูมึงให้เด็กมาสามดูเขา,าก็รู้ว่าตอนกัญชาสุขสันต์มันคิดมากขอบคุณขอบคุณลูก อ,อลูกพ่อไอ้ท็อปดำเออ,เอ,อ